Kanonenjagdpanzer เป็นยานเกราะพิฆาตรถถังของกองทัพเยอรมันตะวันตกที่ถูกออกแบบให้มีการใช้พลประจำรถทั้งหมด 4 นาย ได้แก่ผู้บังคับบัญชาการยานเกราะ 1 นาย พลปืน 1 นาย พลบรรจุกระสุนอีก 1 นาย และพลขับ 1 นาย และถูกออกแบบในช่วงเวลาที่แผ่นดินของเยอรมันถูกแยกออกเป็น 2 ส่วน นั่นคือเยอรมันตะวันตกที่ถูกดูแลและสนับสนุนโดยประชาคมโลกเสรี และเยอรมนีตะวันออกที่ถูกครอบงำการปกครองจากรัฐบาลของสหภาพโซเวียตโดยเป้าหมายที่สำคัญของการพัฒนายานเกราะรุ่นนี้สืบเนื่องมาจากการที่กองทัพเยอรมันตะวันตกที่เรียกตัวเองว่าบุนเดอร์แวร์ต้องการจัดหายานเกราะรุ่นใหม่ที่ทรงพลังและมีศักยภาพทางการรบที่มากพอในการจะมาทำหน้าที่แทนรถถัง M47 แพตตันของอเมริกาที่ประจำการอยู่ในเวลาขณะนั้นได้ส่งผลให้ทางกองทัพตัดสินใจในการนำเอาแนวคิดของยานเกราะพิฆาตรถถังกลับมาใช้อีกครั้งในฐานะยานเกราะพิฆาตรถถังในยุคของสงครามเย็นที่ลักษณะการดีไซน์และการออกแบบจะไปเหมือนกับยานเกราะพิฆาตรถถังแจ็คแพนเซอร์ 4ที่ถูกใช้งานกันอย่างแพร่หลายในยุคของสงครามโลกครั้งที่ 2 นั่นเอง ซึ่งนอกจากนี้ยานเกราะพิฆาตรถถัง Kanonenjagdpanzer ยังได้รับการจัดสร้างและผลิตโดย 2 บริษัทชั้นนำของเยอรมัน ได้แก่บริษัทเฮนเชลและบริษัทฮาโนเมกที่ทำให้เราเชื่อว่ายานเกราะรุ่นนี้จะถูกผลิตออกมาอย่างปราณีตและมีคุณภาพมากที่สุดนั่นเอง โดยสำหรับยานเกราะ Kanonenjagdpanzer คันแรกสุดได้ถูกสร้างเสร็จสิ้นในปีค.ศ. 1960 ซึ่งถือเป็นก้าวแรกของความสำเร็จของกองทัพเยอรมันตะวันตกก่อนที่ภายใน 6 ปีให้หลังระหว่างปีค.ศ. 1966 ถึงปีค.ศ. 1967 ก็ได้มีการจัดสร้างยานเกราะพิฆาตรถถังรุ่นนี้ออกมาไม่ต่ำกว่า 770 คัน ก่อนที่พวกมันทั้งหมดจะถูกส่งเข้าไปประจำในกองร้อยของกองทัพเยอรมันตะวันตกและไปประจำการในหลาย ๆ ประเทศนั่นเองโดยจุดเด่นที่สำคัญของยานเกราะพิฆาตรถถังรุ่นนี้ คือการออกแบบยานพาหนะหรือตัวยานเกราะให้มีขนาดที่ต่ำซึ่งวัดได้เพียงแค่ 2.09 เมตรเท่านั้น เพื่อให้พวกมันเล็ดลอดการตรวจจับของข้าศึกไปได้ รวมถึงง่ายต่อการซุ่มโจมตีและหลบหนีได้อีกด้วย รวมไปถึงยานเกราะรุ่นนี้ยังได้มีการติดตั้งอาวุธหลักเป็นปืนใหญ่รุ่น Rheinmetall BK90 L/40 ขนาดลำกล้อง 90 มิลลิเมตรจำนวน 1 กระบอก ซึ่งมีขีดความสามารถในการทำลายเป้าหมายที่เป็นยานเกราะและรถถังได้อีกด้วย รวมไปถึงยานเกราะรุ่นนี้ก็ยังได้มีการติดตั้งอาวุธรองเป็นปืนกลรุ่น MG3 ขนาดลำกล้อง 7.62 มิลลิเมตรเอาไว้ทั้งหมด 2 กระบอก โดยกระบอกแรกได้มีการติดตั้งเอาไว้ในบริเวณด้านหน้าข้างปืนใหญ่ ซึ่งทำหน้าที่เป็นปืนกลร่วมแกนของยานเกราะพิฆาตรถถังรุ่นนี้นั่นเอง และกระบอกที่ 2 ก็ได้มีการติดตั้งเอาไว้ในบริเวณด้านบนเพดานของยานเกราะพิฆาตรถถัง เพื่อเอาไว้สกัดกั้นเป้าหมายขนาดเล็กและฐานราบของข้าศึกนั่นเอง และรวมไปถึงในบริเวณด้านหลังของยานเกราะพิฆาตรถถัง Kanonenjagdpanzer ยังได้มีการติดตั้งเครื่องยิงลูกระเบิดควันเอาไว้อีก 8 เครื่อง ซึ่งมีเอาไว้สำหรับในการยิงลูกระเบิดควันเพื่อใช้สำหรับในการอำพรางและหลบหนีหรือสร้างม่านควันเพื่อตบตาข้าศึกนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตาม ต่อให้ยานเกราะรุ่นนี้จะถูกประเมินว่าเป็นยานเกราะพิฆาตรถถังที่มีคุณภาพมากที่สุดของกองทัพเยอรมันตะวันตก แต่เมื่อกาลเวลามาถึงจุดเปลี่ยน เมื่อกองทัพสหภาพโซเวียตทำการเปิดตัวรถถังรุ่นใหม่ อย่างรถถังT-64 และรถถังT-72 เกิดขึ้น ซึ่งถือเป็นรถถังที่มีความทันสมัยเป็นอย่างมากในช่วงเวลานั้น ส่งผลให้ยานเกราะพิฆาตรถถัง Kanonenjagdpanzer ถูกประเมินว่าเป็นยานเกราะพิฆาตรถถังที่ไม่สามารถไปต่อกรกับรถถังของสหภาพโซเวียตได้ ซึ่งถึงแม้ทางผู้ผลิตจะมีการเสนอให้มีการติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตรแทนการติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 90 มิลลิเมตรแล้วก็ตาม แต่โดยในที่สุดในปีคศ 1983 ก็ได้มีการนำเอายานเกราะพิฆาตรถถัง Kanonenjagdpanzer จำนวน 1 จำนวน 163 คัน ไปดัดแปลงให้มีการใช้ขีปนาวุธต่อต้านรถถังในการทำลายรถถังด้วยกันเองนั่นเอง และตั้งชื่อยานพาหนะเหล่านั้นว่า Rocket Jagdpanzer และ Jaeger 2 นั่นเอง และสำหรับยานเกราะพิฆาตรถถัง Kanonenjagdpanzer คันที่เหลือรอดและไม่ถูกนำไปดัดแปลงนั้น ก็ยังเข้าประจำการให้กับกองทัพเยอรมันตะวันตกอยู่เรื่อยมา ก่อนที่ยานเกราะรุ่นนี้จะค่อยๆยุติการใช้งาน เพื่อเปิดทางให้กับอาวุธรุ่นใหม่ๆของกองทัพเยอรมัน และในท้ายที่สุด ยานเกราะพิฆาตรถถังรุ่นนี้ก็ได้ปลดประจำการลงในปีคศ 1991 อันเป็นการยุติการใช้งานยานเกราะพิฆาตรถถังรุ่นนี้ และเรื่องราวของยานเกราะพิฆาตรถถัง Kanonenjagdpanzer นั่นเองครับ ในส่วนข้อมูลจำเพาะของยานเกราะพิฆาตรถถัง Kanonenjagdpanzer ได้มีการใช้พลประจำรถอยู่ทั้งหมด 4 นาย ได้แก่ผู้บังคับบัญชาการยานเกราะ 1 นาย พลปืน 1 นาย พลบรรจุกระสุน 1 นาย พลขับ 1 นาย และในส่วนข้อมูลทั่วไป ยานเกราะพิฆาตรถถัง Kanonenjagdpanzer ได้มีน้ำหนักอยู่ทั้งหมด 27.5 ตัน มีความยาวอยู่ทั้งหมด 8.75 เมตร มีความกว้างทั้งหมด 2.98 เมตร มีความสูงอยู่ทั้งหมด 2.09 เมตร ใช้ช่วงล่างแบบ torsion bar มีการใช้เครื่องยนต์รุ่น MTU MB 837 AA V8 ให้กำลังแรงม้า 500 แรงม้า มีระยะปฏิบัติการได้ไกลสูงสุดอยู่ที่ 395 กิโลเมตร และสามารถทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเอง และทั้งหมดก็เป็นในส่วนข้อมูลจำเพาะของยานเกราะพิฆาตรถถัง Kanonenjagdpanzer นั่นเองครับ และทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของยานเกราะพิฆาตรถถัง Kanonenjagdpanzer ยานเกราะพิฆาตรถถังในยุคของสงครามเย็น และสำหรับท่านผู้ชมที่ดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe บริเวณด้านขวาล่างของมุมจอด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ตัวของ Captain O Story ขอตัวลาไปก่อนนั่นเอง ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอให้โชคดีครับ